คนก็เยอะนะครับเมื่อกี้ลุงบอก ดักลอบปะบานบานจริงหรือเปล่าลุงดูวะ โอ้โห โอ้ยดูนะครับ โอ้โห ดูยัวเยียอีกแล้วลูกนี้ นี่ โอ้ย แม่จะฉีกกระดองแล้วก็ เอามันจากกระดองเนี่ย เทลงมาใส่เนื้อปูครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ เริ่มแล้วครับฤดูกาลปูใบไม้ลอยเมืองตราดนี่ดูทุกคน ยัวเยี้ยไปหมดเลยนุ่นโอ้โห กลางวันแสกๆครับดู ปูใบไม้นะทางตราดเรียกครับทางจันทร์ระยองน่าจะเรียกว่าปูแป้นเนาะ ปีนี้เริ่มลงแล้วครับปูเยอะด้วยเนี่ยดู ความจริงใช้สวิงตักเอาก็ได้เนี่ยง่ายๆเลยครับ เต็มไปหมดเลยนู่นนู่นนู่น โหยัวเยี้ยครับแต่ว่า เราหาวันนี้เราใช้ในการ เราใช้การดักลอบนะทุกคนนี่ ดู <laughs> มหาศาลครับ ไม่รู้จะเข้ารอบมั้งหรือเปล่าเนี่ยลอยเดือดดาดเดือนเลยดูดูดู ดู ลองดูนะเอามือจับให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาใกล้ๆก่อน เวลาคนจะจับมันจะจมน้ำครับ <laughs> แต่ว่าดูนู่นลอยเต็มไปหมดอะ ไม่ เนี่ยเกาะเกาะอยู่ตามต้นไม้ก็มีทุกคนดู อ่ะมาลุ้นรอบกันดีกว่าครับ ลูกแรกนะ มันดักไว้เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วครับ เหยื่อใช้เป็น อ่าโครงไก่ นุ้ยโอ้โหเข้ารอบ ดูทุกคน นี่ ติดเถาวัลย์นะ อ่ะได้เท่าไหร่ครับลูกแรก เฮ้ย โอ้โหดู นี่ครับ เห็นไหมโยเยะเลย หมานกันแล้วครับวันนี้นี่ เกาะอยู่นี่ ลูกแรกครับผลงาน โอ้โห ลูก ลูกนี้ นี่ครับ
เอาลอบไฟแป๊บเดียวบาน
เออ
แป๊บเดียวแหละลอบไปเขา
โอ้ย
ไม่นานหรอก
ยัวเยียเลย
โอ้ย ตามทางเต็มหมดเนี่ยดูมันลงเนี่ย ลอบไฟแป๊บเดียวบาน
คนก็เยอะนะครับเมื่อกี้ลุงบอก ดักลอบปะบานบานจริงหรือเปล่าลุงดูวะ โอ้โห โอ้ย โคตรแน่นโอ้โหไม่มีที่ว่างทุกคน ว้า ลูกหนึ่งหลายโลครับโอ้ยโอ้ยโคตรหนัก ปูใบไม้เมืองตราดทุกคน โอ้ย แน่นครับลุง แน่นสุดๆเลย ลูกนี้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ลูกนี้สุดๆเลยนี่
เอาเหยื่อใส่แล้วลอยน้ำเลย
โอ้
จมน้ำเลยจริงๆอะ
จุดนี้สามลูกครับ แต่ว่าไม่มีลูกไหนเท่ากับลูกนี้นี่ <laughs> สามลูกโดน ตรงนี้จุดเดียวน่าจะสี่ห้าโลไปครับผม นี่ออกก็มีครับออกก็มาออกไปมั่งช่างมัน แต่แน่นๆอยู่ในรอบนี่โอ้สุดๆเลยทุกคน ดูนะแม็กแกะเทให้ดู โอ้ย หนึ่งปีก็จะมี ฤดูกาลสั้นๆครับให้ได้หากันนี่ เขาเรียกว่าหนึ่งปีมีครั้งอ่ะ อืม ถ้าไม่ดักรอบแบบนี้ก็เอาสวิงมารอตักได้ครับได้เหมือนกัน ไอตัวไหนที่มันลอยๆอ่ะ อันไหนหลุดอันไหนออกก็ออกไปครับไม่เป็นไร อืมนี่ ต่อเนื่องครับ นี่อ่ะดูเต็มเลยนี่ อยากจับยังไงก็จับไม่มีหมดนะทุกคน ปีนี้ปูลงเยอะครับเขาก็จะ ลอยออกไปนอกทะเลไม่น้อยหรอกนี่ แต่ว่าให้จับมากแค่ไหนก็ไม่มีหมดครับปูอย่างนี้นี่ดู เพราะว่าเขาลงตลอดเวลาลงทั้งวันครับทุกวินาทีมีแต่ปูนี่ ไหลลงเป็นสายน้ำเลยนี่ดูเยอะไหมเนี่ย โอ้ย ในรอบล่ะมีเปล่า ลอยเต็มเลยครับไม่รู้ในรอบมีเปล่า นี่โอ้ยดูแต่ละลูก อือหือ นี่อ่ะทุกคน ยัวเยียะ เขาเรียกเทศกาลปูใบไม้ลอยน้ำครับนี่อ่ะ โอ้โหดูแม็กเขย่าเขย่าให้รวมกันหน่อยนะ นี่ นี่อ่ะดูเป็นกิโลครับแต่ละลูก อืม ที่เหลือก็มันไม่ออกก็ต้องมีจับกันบ้างครับ <laughs> อ่ะมหาศาลมหาศาล ดูนะครับ โอ้โห ดูยัวเยียอีกแล้วลูกนี้ นี่โอ้ยแน่นรอบครับ โอ้โหแต่ละลูก เนี่ยปีนแขนแล้วเนี่ย ไม่เยอะจริงเยอะจริง โอ้โหสุดๆครับ ลืมไม่แน่ใจบอกหรือยังนะเหยื่อที่เราดักอะดักกับโครงไก่นะครับ แล้วก็ดักแค่ ชั่วโมงกว่าไม่ถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำไปครับเนี่ย โอ้สุดๆเลย ลูกนี้ลูกสุดท้ายนะครับ พอมีหรือเปล่า นี่โอ้ย โอ้โหลูกนี้ก็ไม่น้อยครับ แม่หมานแบบจัดเต็มทุกลูกอะทุกคน ปรับเข้าให้ครับ อืม ลูกสุดท้ายครับได้ราวๆสักครึ่งครับ แต่ว่าครึ่งถังใหญ่นี่ โอ้โห นี่ดูตัวชัดๆนะทุกคน ปูแป้นหรือว่าปูใบไม้ครับ ตัวแบบนี้เป็นตัวผู้นะแล้วปีนี้ตัวโตๆด้วยครับผมเนี่ย แบบนี้เขาโตเต็มที่แล้วนะทุกคน คือเขาจะลอยเพื่อไหลออกไปสู่ทะเลนะครับปูแบบนี้นี่ปิงปิงฤดูกาลหนึ่งก็ จะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งครับชาวบ้านก็จะมาหาดักหาจับ หาเอาสวิงตักเอาเนาะอ่ะ นี่ได้ราวๆสักน่าจะ หกเจ็ดโลไม่หลุดนะครับถังเนี่ย โอ้ยอ่ะ โอเคกับคลิปนี้พากันมาดักปูแบบหมานๆนะทุกคน แม่เดี๋ยวจะแบ่งเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านวันนี้เนี่ยช่างณเดชน์ ตั้งใจจะมาทำครัวที่บ้านแม่นะครับ มาทำเมนูปูใบไม้เนาะแต่ว่า พอช่างณเดชน์มาถึงเนี่ย เจอแม่กำลังกินข้าวอยู่ซึ่งแม่กินข้าวกับปูใบไม้ด้วยครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย จะเปลี่ยนจากการทำครัวเนี่ยเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่า แม่กินข้าวกับปูใบไม้อะไรครับผมมาถ่ายแบบเจอโดยบังเอิญ ไปดูกันว่าตอนเราไม่ตั้งสำรับเนี่ยแม่เขากินข้าวเองเนี่ยเขาจะกินแบบไหนลักษณะไหนอ่ะเดี๋ยวตามช่างณเดชน์ไปดูครับ มาดูนะแอบแอบมาดูคนกินข้าวครับ อันนี้เป็นบ้านช่างณเดชน์นะเนี่ยนี่ <laughs> จะบอกว่าปีหนึ่งนี่ ฤดูกาลปูไม้เนี่ยแม่ชอบมากๆครับทุกคน นี่ <laughs> อ่ะ สวัสดีครับแม่ครัว
สวัสดีจ้ากินข้าวด้วยกันจ้า
ก็วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ปูใบไม้ดองจ้า
ก็คือกินเลยนะไม่ได้ทำหรอกใช่ไหม
จ้า
ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม
จ้า
ก็ตอนนี้แม่กำลังกินข้าวครับเดี๋ยวดูอ่ะ นี่แม่ สำหรับแม่เนี่ยอยู่บ้านกินเองก็จะมีแค่นี้ทุกคน <laughs> มีไอ้นี่ น้ำ น้ำพริกเกลือเนาะ แม่จะฉีกกระดองแล้วก็ เอามันจากกระดองเนี่ย เทลงมาใส่เนื้อปูครับแล้วเนื้อปูเนี่ยก็จะตัดขาออกไปเลย แบบนี้ก็กินได้เลยครับไม่ต้อง อ่าไปหักขาทีหลังแล้วแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยดูมันแดงๆเลยครับไข่แดงๆนี่ แม่แล้วก็ ข้าวแม่นี่คือ คุกหรือว่าบ้านเราเรียกขยำเนาะ
จ้า
ขยำน้ำพริกกะปิมาแล้วนะนี่ <laughs> เนี่ยครับแม่กินเท่านี้แหละ มื้อหนึ่งมีน้ำพริกเกลือ ปูใบไม้ดอง แล้วก็ข้าวขยำกะปิครับแล้วก็มีอะไรเนี่ย
ปลาย่างนะ
ปลาโอย่างเหรอ
จ้า
ชิ้นน้อยหนึ่งนี่อ่ะและอันนี้อะไรอ่ะ
ยาดม
อ๋อเวลากินข้าวกลัวเป็นลมเหรอ อ่ะ <laughs> อ่ะไหนลองลองชิมปูใบไม้ให้ชมหน่อยอ่ะไหนก็กินยังไงเนี่ยนั่งเปด้วยนะ <laughs> เนี่ยครับบ้านช่างณเดชน์ เอาแล้วทำไงจิ้มเหรอ นี่ <laughs> อันนี้เป็นปูชุดที่ช่างณเดชน์เอามาให้แม่ก่อนแล้วครับแม่ก็เลยทำกินนี่ความจริงเนี่ยตั้งใจมาจะทำปูดองนี่แหละครับกินกัน <laughs> แต่เอ้า วิธีการดองปูก็ทำให้หลายๆคลิปแล้วนะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะเนี่ยครับข้าวคลุกน้ำปิ เอ้ยไม่ใช่น้ำปิข้าว ขยำน้ำพริกกะปิแล้วก็ปูใบไม้ดองเออมาทั้งทีแล้วขอลองบ้างครับนี่ ปูใบไม้ อืมจิ้ม อืม มาทุกคน อืม อืม ตรงมันตรงไข่เนี่ยอร่อยสุดๆครับ อืม ก็เดี๋ยวช่างณเดชน์ขอตัว กินข้าวกับแม่ต่อนะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปที่เราไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้เราได้ไหมเนาะ
จ้า
อ่าแล้วก็ฤดูนี้เป็นฤดูปูใบไม้ครับ อ่าหนึ่งปีมีให้กินกันช่วงสั้นๆครับผมเราก็ไปจับกันเยอะมากนะคลิปนี้แบบว่าแน่นรอบเลยครับผมโอเคก็เดี๋ยว ยังมีล่ากันเรื่อยๆนะปูใบไม้นะเนาะแม่เนาะเพราะว่ามันยังออกอยู่เรื่อยๆครับผมหลายๆวันอยู่
จ้า
ก็เดี๋ยวชมคลิปต่อๆไปแล้วกันครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย